สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะ แปลงนี้ราคาเพียงแค่ สองแสน บาทเท่านั้นนะคะ ตัวบ้านเหมาะสำหรับการรีโนเวทก่อนค่ะ พื้นที่ขนาด สามร้อยสี่สิบแปด ตารางวานะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะทุกท่าน ตั้งอยู่ที่ตำบลสะพานหิน อำเภอ หนองมะโมง จังหวัดชัยนาทนะคะ ราคา สองแสน บาทเท่านั้น ฟรีโอนด้วยค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ เน้นไปตามสภาพแบบนี้เลยนะคะ เป็นธรรมชาติค่ะทุกท่าน บรรยากาศโดยรอบเงียบสงบนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะ แต่ก็จะอยู่ห่างๆกันหน่อยนะคะ ไม่แออัด ไม่พลุกพล่านค่ะ มีความเป็นส่วนตัว เหมาะสำหรับปรับภูมิทัศน์ใหม่ ทำสิ่งปลูกสร้างใหม่ อยู่แบบสไตล์บ้านสวนนะคะ ที่ดินราคาถูกค่ะทุกท่าน สนใจซื้อจับจองไว้นะคะ ไม่ว่าจะไว้ปลูกบ้าน ไว้ทำที่พัก ไว้เก็งกำไรในอนาคต หรือว่าไว้ทำบ้านสวนนะคะ ราคาประหยัดแบบนี้นะคะ น่าจับจองค่ะ สนใจติดต่อโทรคุยสอบถามนัดชมพื้นที่ติดต่อด้วยตนเองค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป ให้นัดล่วงหน้าก่อนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ